เรียนเชิญนะคะ ท่านสมชายเดชากร ท่านผู้อำนวยการสำนักการวางผังและพัฒนาเมืองกรุงเทพมหานครได้กรุณาบรรยายสรุป
เพื่อให้มีน้ำหนักเบาและก่อสร้างได้เร็วสู่ด้านทิศตะวันออก 1 จุด และเปิดมุมมองไปสู่ด้านทิศตะวันออกเป็นบันไดคสลนะครับ มีทางลาดถัดไปนะครับ ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ จากเชิงสะพานสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาถึงวัดกัลยา เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จก็จะมีการปากคลองตลาดขณะนี้อยู่ระหว่างก่อจัดสรรสะพานพระปกเกล้าไปถึงท่าดินแดงนะครับ แล้วก็ปรับปรุง
3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ เปิดอย่างเป็นทางการสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา สวนสาธารณะลอยฟ้ากลางแม่น้ำแห่งแรก
สักนิดหนึ่งว่า เมื่อก่อนนะครับที่ มอบปอดแล้วก็ อยู่ใกล้เคียงนะครับที่ได้เห็นสะพานลอยฟ้า
นั้นเดือดร้อนไม่น้อยไปกว่าท่าน ว่าการร้อนใจว่าเราจะช่วยแล้วเนี่ยมีโอกาสถ้ามันเกิดขึ้นมันจะไปเร็วนโยบายรัฐบาล ทั้ง อันนี้แหละครับคือแนวทางของจะผ่านส่วนราชการขึ้นมาเล่นใช่ไหมบางกอกแบงคอกใช่ไหมผมเองก็เคยเป็น